เอาไปทำอะไรแฝดฮะ ทำไม อ้าวอันนี้ใครครับ อันนี้ใครครับ อันนี้เด็กชายเจ้าสัวครับ เจ้าสัวน้อย
กลับกรุงเทพครับ
จะกลับกรุงเทพ <laughs> กลับไปหาใครกรุงเทพกลับไปหายายมันเนาะ ฮะ กลับไปหายายวาสนาไหมเจ้าสัว ดูนอน มันไม่มีที่นอนใช่ไหมอ่ะ ไม่มีกรงนะ โอ้ยบายใจ เจ้าสัวจะเป็นหนุ่มแล้วใช่ไหม ไหนดูจีโอ้ยจะเป็นหนุ่มแล้ว <laughs> ชอบอันนี้กล่องส่งลูกหยี เอานี่ใคร อ้าวเด็กหญิงกฐินริมรั้ว กฐินริมรั้วมาเล่นกับน้องเหรอลูก โอ้ จะสวยว่าอะไรวะเอาแฝดทำอะไร ฮะ ขึ้นไปทำอะไรลงมา ดูทรงว่าจะไม่ได้เก็บแล้วรังใบนี้ นี่ใคร เพิ่มทรัพย์ ทำไมอีกอะแฝดมึงอย่าเป็นนู่นเป็นนี่นักหนา เอานิ่มนิ่ม รอไปดูสิเร็ว เร็วเร็วเข้า
อะไรกันอ่ะผมมึงนี่ชอบตัวนี้
เอาไอ้เตี้ยมเข้ามาเลย มีมือที่สามมาร่วมแจม พาโชคค่ะ <laughs> เอา เป็นอะไรกันนักหนาฮะ ชุลมุนกันน่าดูจริงๆ ความชุลมุน หันกล้องอะ FC เวียนหัว นุ่มนิ่มเป็นไรนิ่ม ฮะ นั่น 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 ฮะ อะไรหลง ฮะ นี่มันบ้าผู้ชายใช่ไหมมันเริ่มบ้าผู้ชายแล้วใช่ไหม นิ่มฮะ เอา เดี๋ยวจะได้ตีกันอีก ให้ไว้ห่างๆกัน เอาเจียม ไม่เจียม เอาเจียมเป็นงงอะไรวะ อะ <laughs> เข้าไปแต่นิ่มมันตบมึงแหละ เออ เต็มบ้าน เตรียมครับ เตรียม ทำหน้า ถุงเงิน ถุงเงิน เออเดี๋ยวมันตบให้ก็เดี๋ยวตบให้แหละ ยุ่งกับมันตะ เออ ถึงเวลาแล้วใช่ไหมนิ่ม ขึ้นเขียงใช่ไหมนิ่ม <laughs> โถคุณชายเตี้ยม